เจเจเพลงนี้เราเคยเปิดแล้วลอง test ไอ้ที่เพลงที่เรายังไม่เคยเปิดนะคะหนู มันจะได้รู้ว่ามันได้หรือเปล่าอะค่ะ
อะไรนะครับ
ไม่พี่ว่าจะอาจจะให้เปิดเพลงที่ว่าเราโหลดมาใหม่อย่างเงี้ยจะดูว่ามันเป็นยังไงมันได้หรือเปล่าอย่างนี้นะคะเพลงนี้เราเคยเปิดแล้วก็ยังไม่ต้องเปิดก็ได้ค่ะเอาที่เพลงใหม่ที่ส่งมาค่ะ
หลุดครับเมื่อกี้ ได้ยินไหมครับ เมื่อกี้หลุดครับ
ฮะ
เมื่อกี้หลุดครับ
เอาเมื่อกี้หลุดเมื่อกี้หลุดอ้าวเดี๋ยวพี่จุ๊มไปไหนแล้วเนี่ย
ครับ
host อยู่ที่ใคร พี่จุ๊ม host ไปไหนเนาะ host ไปประชุมงานแน่ๆเลยเนี่ยเปิดไว้เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ตามเขาก่อน เออเขาไม่โยน host ให้พี่วะเดี๋ยวนะหรือเขาโยนแล้วมัน คือยังไง เออ
พี่จุ๋มมันเนี่ยเป็น host อ่ะ
เดี๋ยวเขากำลังให้จ้าเราแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ
พอดีงานมันซ้อนกันเนาะมันก็อาจจะอันนี้หน่อย งานเยอะ <laughs> เบื้องบนเมตตาเนาะให้ทุกคนมีโอกาสได้ทำงาน เรายังโชคดีนะยังสามารถจัดประชุมทำได้อะไรได้อยู่ทางไต้หวันสั่งให้ผู้ซีสีผู้ซ่าเมตตาให้หยุดจัดประชุมทำจนถึงกลางเดือนหลังจากกลางเดือนมิถุนาไปนู่นแล้วเนี่ย สถานการณ์มัน แย่มาก
ให้ co-host แล้วนะคะ มาไหมคะ
มาแล้วครับ
จ้า
อันนี้เปิดต่อเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะเปิดเลยพี่ เจเจเหมือนกับว่าเหมือนเราลองดูว่ามันได้หรือเปล่าแค่นี้เองก็ประมาณว่าเปิดสัก นาทีอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนนาทีแล้วก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยดูว่าเพลงมันได้ไหมแค่นั้นก็โอเคแล้วค่ะจะได้ไม่เสียด้วยดึกไม่ได้พักผ่อนกันเร็วๆจ้า
อ๋อครับ ได้ครับ
อาจารย์กุ้งคะรบกวนเปิดทั้งเพลงนะคะพอดีจุ๋มจะดู YouTube จุ๋มว่าได้หรือเปล่าเหมือนกันค่ะอาจารย์
อ๋อเออเปิดทั้งเพลงเลยค่ะถ้าอย่างนั้น
ค่ะเปิดทั้งเพลงเลยนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้าโอเคเปิดเลยค่ะ เออใช่เราลืมไปนะเนี่ยเราต้องเตรียมเราต้อง stream YouTube ดูเพราะว่าพี่เบิร์ดไม่อยู่พรุ่งนี้ พี่จุ๋มที่นู่นน่ะนอกจากพี่จุ๋มแล้วมีคนเข้ามาช่วยในคอมพิวเตอร์ไหมคะ
ชั้นซินหมินหรือชั้นประชุมธรรมคะอาจารย์กุ้ง
ประชุมทำค่ะ
ประชุมธรรม มีอยู่ค่ะอาจารย์
อ่ะลอง stream ลง YouTube ได้เลยค่ะว่ามันเป็นยังไง ส่ง YouTube มาดูด้วยกันก็ได้นะพี่จุ๋มจะได้รู้ว่ายังไงค่ะ
พลังใหญ่หลวงมาใจทั้งดวงมอบให้ บำเพ็ญหนึ่งใจมุ่งเดินก้าวไปจริงนะ ปาณิธานมีมุ่งช่วยละงานทำฟ้า ปาณิธานมีมุ่งมั่นในจิตตนนา รู้ทุกเวลาบำเพ็ญก้าวหน้าทุก วัน ฝากบอกจิตรัก รักจิตตนจริงนะก้าวเดินทุกครา
อาจารย์กุ้งคะ
พิจารณา
ส่ง YouTube
จ้า
ทวนที
เข้าที่ไลน์อาจารย์กุ้งแล้วส่วนตัวอาจารย์กุ้งรบกวนเปิดดูให้หน่อยนะคะ
ในทุกทุกครามหาเมตตาพร้อมพลี
จ้าจ้าจ้าได้
บำเพ็ญให้ดีมรรคผลเพราะมีเบื้องบน บำเพ็ญให้ดีมรรคผลเพราะมีเบื้องบน ก็อยากจะขอ มุ่งมั่นตั้งใจ บำเพ็ญจิตใสอุทิศเพื่อเวไนยนา มุ่งมั่นในตนแม้พบทุกกรามใจนา
โอเคอยู่ค่ะพี่จุ๋ม
บำเพ็ญศรัทธาเข้มแข็งจิตราอย่ากลัว
แล้วเราปล่อย เพลงนี้ลองดูว่ามันเป็นยังไง
แปลงชีวิตมุ่งคิดบำเพ็ญหลุดพ้น ทำเพื่อพ้อง นตั้งใจก้าวเดินไม่แพ้ ถ้าหากวันไหนจิตใจอ่อนล้าเรียวแรง เร่งเสริมพลังให้ใจศิษย์อย่ากล้าแกร่ง มุ่งมั่นมีแรงก้าวเดินช่วยงานพุทธา ก็อยากจะขอ มุ่งมั่นตั้งใจ บำเพ็ญจิตใสอุทิศเพื่อเวไนยนา มุ่งมั่นในตนแม้พบทุกกรามใจ
เจเจต่อไปคือบทสวดนะคะสองบทที่จะใช้อ่ะค่ะ
นา
ต่อไปบทสวดใช่ไหมครับสองอัน
ใช่ค่ะบทสวดก็คือจะเป็น step เดิมเปิดมาหนึ่งบทแล้วก็พักให้ค่อยให้ชาวถือพูดแล้วก็เปิดอีกต่ออย่างนี้นะคะจ้ะ
ครับ
บำเพ็ญศรัทธาเข้มแข็งจิตตราอย่ากลัว เปลี่ยนแปลงชีวิตมุ่งคิดบำเพ็ญหลุดพ้น ทำเพื่อพ้องชนตั้งใจก้าวเดินไม่แพ้ ถ้าหากวันไหนจิตใจอ่อนล้าเรียวแรง เร่งเสริมพลังให้ใจศิษย์อย่ากล้าแกร่ง มุ่งมั่นมีแรงก้าวเดินช่วยงานพุทธา มุ่งมั่นมีแรงก้าวเดินช่วยงานพุทธา
ถามอะไรพี่โอ พี่โอทำอะไรถึงตอน
道之宗旨，敬天地，礼神明，爱国忠士，敦品崇礼，孝父母，重师尊，信朋友，和乡邻，改恶向善，讲明五伦八德，阐发五教圣人之奥旨，恪遵四维纲常之古礼，洗心涤虑，借假修真，恢复本性之自然，启发良知良能之至善，己利利人，己达达人，万世界为心平，化人心为良善，济世界为大同。
จุดประสงค์ของการแพร่ธรรม เคารพฟ้าดิน บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รักชาติซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ เชิดชูวัฒนธรรม กตัญญูรู้คุณบิดามารดา เคารพเทิดทูนอาจารย์ ถือความสัตย์ต่อเพื่อน มีอัธยาศัยไมตรีต่อเพื่อนบ้าน ละบาปบำเพ็ญบุญ รู้ปฏิบัติในคุณสัมพันธ์ห้าและคุณธรรมแปด จรรโลงคุณวิเศษของพระธรรมคำสอนแห่งพระศาสดาทั้งห้า ยึดถือการปกครองและประเพณีโบราณอันดีงาม ชำระจิตใจให้ผ่องแผ้ว อาศัยกายเนื้อบำเพ็ญธรรมจริง ฟื้นฟูความเป็นธรรมชาติแห่งจิตเดิมแท้ ส่งเสริมชี้ชัดถึงมโนธรรม พลังธรรมอันสูงส่งในกายตน ช่วยตนให้เป็นคนสมบูรณ์ อีกทั้งช่วยผู้อื่น ช่วยตนให้บรรลุธรรม อีกทั้งช่วยผู้อื่น เพื่อฉุดช่วยโลกให้เกิดสันติสุข ช่วยแปรเปลี่ยนจิตใจคนให้งดงาม เพื่อเอกภาพแห่งโลกสันติในภายหน้า
โรงเรียน ทุกวัน คำว่าดีแปลว่าน้ำเหรอ
คุ้งน้ำ
พี่โอปิดไมค์หน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ เรียนเชิญนะคะ สวดท่องบทต่อไปก็คือเป้าหมายขวัญวิญญาณฟาอีฉงเต๋อค่ะ เรียนเชิญค่ะ
发一崇德精神指标，成功2022年，精进更上一层楼，慈悲喜舍，万众一心，精诚团结，迈向标准，学道越学越和气，修道越修越欢喜，讲道越讲入心里，办道越办越契机，行道越行越中举。我们要感谢天恩师德，感谢老贤人，感谢贤人，感谢道场，感谢大家。我们要珍惜今天，知恩、感恩、报恩、立德、立功、立言、立愿、了愿、尽忠、尽孝。
ขวัญวิญญาณเป้าหมายฟ้าอี้ฉงเต๋อ ปีแห่งความสำเร็จ 2022 วิริยะก้าวหน้าก้าวสูงขึ้นอีกหนึ่งขั้น เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา หมื่นชนหนึ่งใจ ยอดเยี่ยมศรัทธาสามัคคี ก้าวสู่มาตรฐาน ศึกษาธรรมยิ่งศึกษายิ่งสมานไมตรี บำเพ็ญธรรมยิ่งบำเพ็ญยิ่งยินดี บรรยายธรรมยิ่งบรรยายยิ่งเข้าถึงจิตวิถี ทำงานธรรมยิ่งทำยิ่งรู้ในดี ดำเนินธรรมยิ่งดำเนินยิ่งเที่ยงตรงประพฤติดี เราจะต้องสำนึกพระมหากรุณาคุณฟ้า บารมีคุณพระอาจารย์ สำนึกพระคุณเหล่าเฉียนเหริน สำนึกพระคุณเฉียนเหริน สำนึกพระคุณอาณาจักรธรรม ขอบคุณทุกคน เราจะถนอมรักคุณค่าของวันนี้ รู้พระคุณ สำนึกพระคุณ ตอบแทนพระคุณ ก่อเกิดคุณธรรม ก่อเกิดกุศลประโยชน์ ก่อเกิดสัจจวาจา ก่อเกิดปณิธาน เจริญบรรลุปณิธาน ซื่อสัตย์จงรักภักดีถึงที่สุด กตัญญูกตเวทีถึงที่สุด
โอเคค่ะ เจเจลองเปิดคนจริงแยบยลให้พี่กุ้งดูหน่อยค่ะว่าเจเจใช้วิดีโอตัวไหน
ฟัง มาสิฟัง
โอเคค่ะ
ฟัง ธรรม
ก่อนค่ะ ขออนุญาตไม่ใช้วิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวส่งให้นะ
ครับได้ครับ
จ้า ก็คือว่ามันเสียงมันไม่ค่อยอันนั้นมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวส่งให้อีกทีหนึ่ง อืม เดี๋ยวนะมันก็จะมีธรรมานุภาพมีไหม อ่ะโอเค อ่ะเห็นแล้วค่ะ โอเคค่ะ อ่ะโอเค อ่ะต่อไปหวนคืนจิตพุทธา น่าจะได้อยู่อันนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเพลงอะไรนะ ปฏิบัติธรรมรู้สำนึกสำนึกรู้ จ้าโอเค อ่ะต่อไปนะคะ สร้างสายทอง สร้างทางสายทอง โอเคค่ะ มุ่งอะไรนะศิษย์มุ่งบำเพ็ญต่อไป โอเคค่ะ โอเค ครบแล้วเมื่อกี้เห็นเปิดแล้วอันเนี้ยก้าวเดินก้าวเดินก้าวเดินงานก้าวเดินช่วยงานพุทธาเห็นเปิดแล้วโอเคจากวิดีโอโอเค ก็จะมีต้องเปลี่ยนก็คือคนจริงแยบยลนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งส่งไปให้นะ
ครับได้ครับ
อ่า ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะแอดสปอตไลท์ก็จะเป็นพี่โอเหมือนเดิมก็จะไม่มีปัญหาเราก็เคยทำกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ส่วนพี่จุ๋มเรื่อง YouTube โอเคไหมคะ พี่จุ๋ม พี่จุ๋มได้ยินไหมคะ หายไปไหนเนาะ พี่จุ๋มพี่จุ๋มฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินเสียงผู้น้อยไหมคะพี่จุ๋ม
โอเคค่ะโอเคค่ะอาจารย์ YouTube ดีค่ะสัญญาณดีอยู่ค่ะ
เออ หนู ค่ะโอเคค่ะแต่ทำไมสัญญาณพี่จุ๋มไม่ค่อยโอเคเลยอะ
ช้าใช่ไหมคะตอบสนองช้าใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่มันเป็นแบบเวลาพูดเมื่อกี้มันเป็นอึกอะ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 ไรอย่างเงี้ย
พูดในห้องมันกล้องมากเลยอาจารย์
อ๋อค่ะเอ๊ะเมื่อกี้ลืมถามเจเจบทสวดสองบทสวดนี่ใช้เวลากี่นาทีคะ
อาจารย์กุ้งพรุ่งนี้จุ๋มต้องทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ พรุ่งนี้เช้าพี่จุ๋ม7:30เข้ามาเปิดระบบเพื่อให้เจียงซือและเชาฉือมา test มุมกล้องอะค่ะพี่จุ๋มก็ช่วย test เลยเพราะว่าหนูอาจจะอยู่บนรถอยู่ อาจจะไม่รู้ว่าสัญญาณมันจะเป็นยังไงอะค่ะตอนนั้นนะคะพี่จุ๋มก็เข้ามาเปิดระบบแล้วก็พาอาวุโสท่าน
ใช่
test ระบบมุมกล้องได้เลยค่ะ test เสียง test มุมกล้องจนถึงที่เวลา 8 โมงใช่ไหมเราก็จะคือ8 โมงตรงเรา stream OBS อะไรอย่างนี้นะคะช่วง 7:50อย่างนี้นะคะ7:50เจเจก็เตรียมลำดับเพลงไว้เลยนะคะ
ครับ
เตรียม run เพลงเลยตาม step เดิมของเรานั่นแหละค่ะ
ครับ
แล้วก็
บทสวด3 นาทีครับ2 นาที
อ๋อ ก็คือบทละ3 นาทีใช่ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคนั่นแหละค่ะก็ประมาณนั้นที่เราจะเริ่มหยุดเพลงเพราะว่าเนาะก็คือเราก็จะเปิดวนไปจนถึง8:20อะค่ะชาวฉือก็จะเข้ามาดำเนินรายการเราก็จะให้เขานำพาญาติธรรมเปิดชั้นเรียนเปิดชั้นเรียนคำนับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามคำนับเอ๊ะเมื่อกี้ไม่ได้บอกเขานั่นน่ะเขาจะรู้ตัวหรือเปล่าเนาะ
อาจารย์กุ้งคะเราขึ้นป้ายหมดเวลาใครขึ้นให้คะ
ค่ะ เวลาขึ้นป้ายหมดเวลาใช่ไหมคะ ให้พี่โอก็ได้ค่ะพี่โอแอดสปอตไลท์อยู่แล้วให้พี่โอก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่โอครั้งนี้รบกวนพี่โอหน่อยนะคะ
จ้ะอนุโมทนาค่ะให้ทุกท่านได้มีโอกาส
บุญค่ะพี่โอ
ค่ะ
ครับ
ก็คือ ค่ะนี่แหละก็คือ เดี๋ยวนะถึงไหนเมื่อกี้เนี่ย8:30ใช่ไหมคะ8:30เราก็คือ เดี๋ยว ลองไหนล่ะ8:30ก็เริ่มท่องอะค่ะเริ่มท่องบทสวด บทที่หนึ่งบทที่สองอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็จะดิวให้ชาวถืออีกทีหนึ่งพอดีเมื่อกี้ลืมแจ้งท่านเรื่องการคำนับเปิดชั้นเรียนแต่ว่าท่านก็เคยเห็นแล้วน่าจะได้อยู่อะเนาะ แล้วก็หัวข้อแรกอาจารย์รัตดาพร อาจารย์รัตดาพรพรุ่งนี้ต้องรบกวนพี่โอ มาช่วยดูกล้องอาจารย์รัตดาพรด้วยนะคะตอนเช้าแต่หนูมีตั้งขาตั้งกับ stand บรรยายไว้แล้วที่ห้องพระเล็กอะค่ะจุดนั้นน่ะก็คือพอดีมุมหนูตั้งไว้แล้วแต่ว่าเพื่อกลัวท่านจะตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยมุมมันจะเป็นยังไงอย่างนี้นะคะรบกวนพี่โอช่วยมาดูด้วยนะ แล้วก็อะไรของอาจารย์ลุงนภาก็ที่เหลียงตือเนาะก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็3ชัดเจน4เที่ยงตรงอาจารย์ณัฐดาท่านก็โอเคมุมกล้องท่านโอเคสัญญาณไปอัพแล้วไปจ่ายค่าเน็ตมาแล้วค่ะโอเค <laughs> ว่างั้น ก็หวังว่าพรุ่งนี้นะคะช่วงเวลาชั้นเรียนก็ฝนอย่าเพิ่งตกแล้วกันไฟอย่าเพิ่งดับแล้วกันเนาะ <laughs> แล้วทีนี้ระบบ YouTube อะค่ะพี่จุ๋มพอพี่จุ๋ม stream เสร็จปุ๊บพี่จุ๋มก็ไม่ต้องส่งให้ผู้น้อยนะส่งเข้ากลุ่มไปเลย
ค่ะ
ส่งเข้ากลุ่มไอ้นี่เลยค่ะส่งเข้ากลุ่ม ผู้รับผิดชอบจื้อสั้นซินหมินจื้อสั้นของเราไปเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะนั่นแหละค่ะเดี๋ยวอาวุโสแต่ละที่เพราะว่าในนั้นน่ะรู้แล้วรู้สึกว่ามันอาจจะมีทุกที่แหละ ในทุกเครือที่อยู่ในนั้นอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะจัดการแชร์ของเขาไปเองอะค่ะ ซูม YouTube อย่างเงี้ยซูมก็ส่งไปในนั้นได้เลยนะคะ แล้วมีท่านไหนสงสัยอะไรอีกไหมคะมีอะไรเพิ่มเติมไหม โอเคนะคะทุกท่านก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนาะเพราะฉะนั้นนะคะก็วันนี้เราก็จะจบการเทสระบบการประชุมวางแผนงานกันเพียงเท่านี้ เดี๋ยวถ้ายังไงผิดพลาดยังไงแล้วเราก็คุยกันอีกทีนึงนะคะ พี่โอเตรียมอย่าลืมเตรียมสไลด์ชั้นเรียนครั้งถัดไปนะคะวันที่5เดือน6นะคะวันที่5มิถุนายนหมินปันครั้งที่3นะคะ ค่ะโอเคค่ะทุกอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็ขอจบไลฟ์
ทุกท่านค่ะขอบคุณอาจารย์กุ้งค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
ครับสวัสดีครับ อนุโมทนาบุญกับ